รัฐศาสตร์คืออะไร และมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มาหาคำตอบนี้พร้อมกันกับ The Lecture Podcast สวัสดีครับ The Lecture วันนี้เราจะเข้าสู่วิชารัฐศาสตร์ใน อี พี ที่สาม ใน อี พี นี้เราจะเข้าสู่ยุคที่หก ยุคปัจจุบัน ยุคปัจจุบันนะครับมีระยะเวลาอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อย จนถึงปัจจุบัน ในระยะเวลาร้อยกว่าปีนี้มีการเปลี่ยนผันในหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจหรือสงคราม เปิดฉากแห่งยุคนี้ด้วยปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ครับ มีการก่อสงครามครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์โลก นั่นคือสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบแปด มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ แห่งราชสำนักออสเตรียฮังการี ถูกลอบปลงพระชนม์โดยกาลิโลปิชชี นักศึกษาบอสเนีย เชื้อสายเซิร์ฟ ทำให้หลายชาติเชื่อว่า จะต้องมีกลุ่มผู้ที่ไม่หวังดีกับออสเตรียฮังการีอย่างแน่นอน และเชื่อว่าประเทศเซอร์เบียต้องอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ด้วย เพราะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ มีความพยายามที่จะรวมชาติฮังการีเข้ากับออสเตรีย แต่ชาวเซอร์เบียส่วนใหญ่มองว่าฮังการีเป็นชนชาติสลาฟเหมือนกัน ควรที่จะอยู่กับเซอร์เบียมากกว่า และเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบแปด ราชสำนักออสเตรียจึงมีแนวทางส่งฟรานซ์เฟอร์ดินานด์เข้าไปเพื่อที่จะกระชับมิตรระหว่างออสเตรียและชาวเซอร์เบีย แต่แล้วเหตุการณ์ก็ไม่เป็นอย่างที่คิด ฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ถูกลอบสังหารในรถเปิดประทุนต่อหน้าสาธารณชน ในเวลาต่อมาออสเตรียฮังการีจึงได้ประกาศสงครามกับเซอร์เบียพร้อมกับเยอรมันผู้ที่เป็นชาติพันธมิตรกับออสเตรียอยู่แล้ว ด้านพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง มหาอำนาจรัสเซียเห็นดังนั้น จึงประกาศสงครามกับเยอรมันและออสเตรีย เพราะเซอร์เบียเป็นชาติพันธมิตรและเป็นพันธมิตรเดียวที่ทำให้รัสเซียมีอำนาจอยู่ในยุโรปอีกด้วย พร้อมทั้งรัสเซียในเวลานั้นเป็นพันธมิตรกับฝรั่งเศส ฝรั่งเศสจึงประกาศสงครามกับเยอรมันและออสเตรียฮังการี ประเทศเบลเยียมเดิมเป็นชาติที่เป็นกลางทางสงคราม และมีมหาอำนาจอย่างจักรวรรดิอังกฤษคอยหนุนหลังอยู่ แต่เมื่อเยอรมนีมีความพยายามที่จะบุกรุกดินแดนและเดินทัพผ่านเบลเยียมเพื่อไปรบกับฝรั่งเศส ทำให้อังกฤษและเบลเยียมจำเป็นที่จะต้องประกาศสงครามกับฝ่ายเยอรมันและออสเตรียฮังการี ส่วนสยามที่ปกครองโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง แห่งรัสเซียตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทำให้สยามครับมีความจำเป็นที่จะต้องประกาศสงครามกับชาติมหาอำนาจกลาง และสุดท้ายแล้วครับในปี หนึ่งพั เก้าร้อยสิบแปด เยอรมนีและออสเตรียฮังการี ก็ได้ประกาศพ่ายแพ้สงคราม ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากประชาชน เพราะความจริงแล้ว เยอรมนีและออสเตรียฮังการี ไม่ได้เสียเปรียบในสนามรบ แต่กษัตริย์และราชวงศ์ตัดสินใจยอมแพ้ และทำให้ประชาชนชาวเยอรมัน ออสเตรียฮังการี ต้องตกอยู่ในสถานะผู้แพ้สงคราม และนัยยะสำคัญที่สุดถูกกดขี่จากสนธิสัญญาแวร์ซาย จากไตรภาคีทั้งสามของฝ่ายสัมพันธมิตร ทำให้ระบบเศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจของเยอรมนีล่มสลายไม่เป็นท่า ซ้ำร้ายยังต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงคราม ในจำนวนที่สูงหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งในเวลาต่อมาเยอรมนีได้เปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราช เป็นระบบสาธารณรัฐ ซึ่งมีชื่อเรียกว่า สาธารณรัฐไวมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เป็นต้นมา ต่อมาครับ ผู้คนชาวเยอรมันถูกกดขี่จากสนธิสัญญาแวร์ซายเป็นเวลานาน ทำให้พรรคนาซีนำโดยอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ได้ขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และครองตำแหน่งเป็นประธานาธิบดียึดอำนาจจากระบบสาธารณรัฐไวมาเปลี่ยนมาเป็นระบบฟาสซิสต์ ถึงอย่างไรก็ตามครับประชาชนทุกคนในเยอรมันมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมใจกันให้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ขึ้นเป็นผู้นำ เพราะเชื่อว่าชาติเยอรมันนั้นต้องกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ทำให้ในต่อมาครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เกิดเหตุปะทะกันอีกครั้ง และวันนั้นครับเป็นวันที่ก่อสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้ผู้คนตายนับล้าน ทั้งโลกเกิดสงครามไม่เว้นแม้กระทั่งสยามหรือเอเชียอาคเนย์ ฝ่ายอักษะอย่างเยอรมนี อิตาลี ออสเตรียฮังการี และญี่ปุ่น มีความได้เปรียบมากในช่วงต้นของสงคราม ทำให้สยามที่นำโดยจอมพลป.พิบูลสงคราม ตัดสินใจเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายอักษะ โดยให้ญี่ปุ่นเป็นตัวตั้งตัวตีหลักและช่วยเหลือสยามในการรบ ทำให้สยามหรือไทยในเวลานั้นครับ มีอาณาเขตที่กว้างขวางมากขึ้น กัดกินดินแดนพื้นที่เมียนมา มาลายู และกัมพูชาได้อย่างกว้างขวางและรวดเร็ว แต่ในช่วงปลายของสงครามครับ ฝ่ายอักษะดูท่าจะเพลี่ยงพล้ำ ทำให้ไทยครับต้องงัดใช้กลยุทธ์ทางทหารและทางการเจรจา จนสุดท้ายไทยก็ได้สหรัฐอเมริกาเป็นชาติใหญ่ในการหนุนหลัง และพลิกเกมกลับมาเป็นผู้ชนะสงครามได้ภายในไม่กี่ปี แต่เมื่อจบสงครามโลกครั้งที่สองไปได้ไม่นานครับ เกิดสงครามทางจิตวิทยาขึ้นอีกครั้ง ที่มีชื่อเรียกว่าสงครามเย็น เป็นสงครามที่ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ผู้นำโลกทางด้านเสรีนิยม และคู่ขัดแย้งอย่างสหภาพโซเวียต ผู้ที่เชื่อมั่นในสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ต่างก็ใช้อำนาจนำพาชาติต่างๆ เปลี่ยนแปลงการปกครองไปในตามที่ชาตินั้นต้องการ สงครามเย็นนี้ครับ สองชาติมหาอำนาจนี้ไม่ได้รบกันอย่างปะทะ แต่ใช้กลยุทธ์ทางยุทธวิธี ให้ชาติอื่นๆที่ปกครองในระบอบเสรีนิยมและสังคมนิยมคอมมิวนิสต์รบกันเอง ทำให้เป็นที่มาของสงครามครั้งใหญ่ทั้งสองครั้งในเอเชีย คือสงครามเกาหลีและสงครามเวียดนามในเวลาต่อมา แต่สุดท้ายสงครามแห่งอุดมการณ์นี้ก็ต้องยุติลง เพราะด้วยระยะเวลาอันยาวนาน และค่าเสียหายที่สูงเกินจะรับไหว ทำให้โลกของสังคมนิยมคอมมิวนิสต์และเสรีนิยมจำเป็นที่จะต้องอยู่ร่วมกันจนถึงปัจจุบัน เมื่อโลกครับย่างเข้าสู่ยุค สองพัน เป็นต้นมา วิชารัฐศาสตร์นั้นก็เน้นไปทางการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ไม่ว่าจะเป็นอุดมการณ์ทางการเมืองหรือแนวคิดแบบไหนๆ ก็พยายามที่จะหลีกเว้นการลุกลานซึ่งกันและกัน เพราะอาวุธยุทโธปกรณ์ในสมัยใหม่นี้มีความรุนแรงอย่างมาก สามารถฆ่าชีวิตคนนับล้านภายในไม่กี่วัน และด้วยสังคมในยุคปัจจุบันครับ เน้นการค้า ประเทศไหน ชาติไหนที่มีการค้าเสรีมากกว่า มีเงินสะพัดเข้ามาในประเทศมาก ก็จะทำให้ประเทศนั้นมีความแข็งแรงและแข็งแกร่งมากขึ้น ถึงแม้สงครามในรัฐต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุดมการณ์ทางการเมืองแบบใด อาจจะยังมีการปะทะกันอยู่ อย่างการปฏิวัติในประเทศไทยในหลายๆ ครั้ง แต่อย่างไรก็ตามครับ โดยรวมแล้วก็ยังสงบสุขมากกว่าทศวรรษที่ผ่านๆมา และทั้งหมดนี้ครับ คือวิชารัฐศาสตร์ และวิธีการหลีกเลี่ยงสงครามของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน และหากฟังมาถึงตรงนี้แล้วครับ ขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่งกดติดตาม เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดความรู้และสาระดีๆ จาก The Lecture Podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ